มัดรวม รู้ทำไม
รู้ทำไม นิเกะ
จื่อเอินพี่สาวต่างแม่ของซูเอินผู้เป็นที่รักของทุกคน เธอนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์สังกัดทีมวิจัย เอ็ม เอ็ม อาร์ และเธอนั้นก็ไม่ใช่นิเกะแต่เป็นมนุษย์ ส่วนไอ้จุดบนหน้าเธอก็ไม่ใช่ลูกตาเธอด้วย เฮ้ย มันมีใครหน้าไหนมองเป็นลูกตาด้วยหรือไง กูไง มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย อีเธอร์นักวิทยาศาสตร์คลั่งจากสถาบันบิสเลสวันหนึ่ง เธอได้ไปที่ยิมเพื่อหาเหยื่อทดลองของเธอ และได้พบกับนิเกะสาวก๊อกแตกนั่นก็คือโฟกวาง ทำเอาเธอรู้สึกสนใจสุดๆ แต่เพราะว่าโฟกวางนั้นมาจากคนละบริษัท เธอเลยจับโฟกวางขึ้นเขียงไม่ได้ แต่เธอก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะพยายามล่อลวงโฟกวางด้วยการโฆษณาว่าตัวเองนั้นมีของดีที่สามารถช่วยเธอได้อยู่นะ และแน่นอนแม่สาวติดยาอย่างโฟกวางจะไปยอมพลาดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ดีนะที่เอฟิเดมลากโฟกวางหนีไปก่อน ไม่งั้นยายนี่โดนล่อลวงไปแล้ว อันตรายจริงๆ วันหนึ่งในตอนที่ผู้การไม่อยู่ห้องยายดีออนมันแอบเข้าไปในห้องผู้บัญชาการเพื่อที่จะดูการ์ตูน และหลังจากนั้นยายแอนิสก็เข้ามาอีกคนแล้วก็เริ่มตบตีกันเพื่อแย่งกันดูทีวี ยายดีออนก็เลยเอาเรื่องนี้มาฟ้องผู้บัญชาการเฉย นี่เองจะมาฟ้องฉันเพื่ออะไร แอบเข้าไปในห้องผู้การแล้วแย่งกันดูทีวีเนี่ยนะ เองนั่นแหละที่ควรโดนฟ้องยายดีออน วันหนึ่งในตอนที่ผู้บัญชาการกำลังนอนฝันหวานอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักแปลกๆออกมาจากในห้อง เหมือนกับว่ามีใครกำลังทำอะไรอยู่สักอย่าง ไอ้ผู้การมันเลยแหกขี้ตาฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้เจอกับยายดีออนที่มันมานั่งทำกระสุนแล้วก็ประกอบปืนอยู่ในห้อง แล้วพอถามไปว่ามาประกอบทำเฮลอะไรอยู่ที่นี่นางก็ตอบอย่างมั่นใจว่าเกรงใจเพื่อนเดี๋ยวมารบกวนคนอื่น แล้วมึงไม่เกรงใจตูหรือไงยายดีออน วันหนึ่งน้องแองเคอร์ได้ไปบ่นกับผู้บัญชาการว่าน้องรู้สึกอิจฉาแม้ที่สามารถสื่อสารกับเจ้านกแก้วมอร์แกนได้ น้องเองก็อยากจะคุยกับปลาดาวได้แบบนั้นเหมือนกัน ไอ้ผู้กามที่รู้สึกสงสารน้องก็เลยพูดปลอบใจน้องไปว่าบลัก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 บุ๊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 กทำเอาน้องซาบซึ้งใจสุดๆจนอยากเอาปลาดาวปลาอัดหน้ามันเลยทีเดียว นี่เองก็ไม่น่าหลวมตัวมาปรึกษาคนเพี้ยนๆแบบนั้นเลยนะอังเคอร์ ในเนื้อเรื่องของรักของเฮมนั้นแม้จะพูดถึงการใช้หัวใจเป็นเข็มทิศนำทาง ซึ่งมาจากเพลง Compass of Your Heart ของเครื่องเล่น Sinbad Storybook Voyage ในโตเกียวดิสนีย์ซีที่ตาบาสบอกว่าข้าวแกงกะหรี่อร่อยมาก รู้ทำไม
รู้ทำไม
ในหน้า title อีเวนต์โรแมนติกวาเลนไทน์นั้นจะมีภาพของสี่สาวนางเอกอีเวนต์นอนเรียงรายกันอยู่น่ารักดี แต่ถ้าหากเรามองดูดีๆที่ด้านซ้ายนั้น เฮ้ยนั่นมือใครวะ อะไรวะเนี่ยสยองขวัญวันวาเลนไทน์เอ็งเห็นเหตุการณ์ใช่ไหมมอร์แกน มองมามันเกิดอะไรขึ้น
お嬢様、
เมนูอาหารในคาเฟ่โจรสลัดของแมทนั้น จะเอาวัตถุดิบมาจากอีเวนต์ summer ซึ่งเมนูที่แองเคอร์ทำมันก็ดูปกติดีถึงข้าวหน้าปลาดาวจะดูประหลาด แต่มันก็แค่แป้งทอดรูปดาวเฉยๆ แต่พอมาดูเมนูของแมทนั้น เองจะทำอาหารไปหิวไปเลยขโมยอาหารลูกค้ากินไม่ได้นะโว้ย แล้วไอ้ข้าวผัดปลาดาวที่ขโมยปลาดาวของแองเคอร์มาทำนี่มันอะไร เองจะใช้ปลาดาวจริงๆทำอาหารไม่ได้ ไพรเวตี้เจ้าหน้าที่รัฐมากความสามารถจากหน่วยไทรแองเกิล หลังจากที่เธอนั้นได้ไปช่วยงานที่ร้าน maid cafe อยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งมันก็ดูเหมือนเป็นการปลดสวิตช์บางอย่างในตัวเธอเรียกได้ว่าอินกับงานสุดๆ ถึงขนาดใส่ชุด maid ไปทำงานราชการกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ แล้วพอมาดูสังกัดนางคนอื่นเขาไปรับ job ชั่วคราวไม่ได้ย้ายทีมแต่ยายนี่ย้ายเลยเหรอไพรเวตี้ เอ็งเจออาชีพที่ใช่แล้วใช่ไหม โทนี่วิศวกรไฟฟ้าอัจฉริยะจากทีม Electric Shock เธอนั้นเป็นเฮียคิโคโมริชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร แต่พอเวลาผ่านไป เธอก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าหาสังคมมากขึ้น เลยมารับ job maid คาเฟ่เรียกได้ว่าหักดิบกันสุดๆทำเอาน้องแทบขิดกันเลยทีเดียว แต่น้องนั้นมีพัฒนาการก็ดีแล้วล่ะไอ้แต่นั่นน่ะชุดโซดาอีกแล้วเหรอทำไมเองไม่ไปยืมชุดโกโก้มาใส่วะ แล้วนั่นอะไร เองเอาชุดตัวเองไปใส่รวมกับขยะงั้นเหรอ นี่เองพัฒนาการทางด้านสังคม แต่ไม่ยอมพัฒนาด้านอนามัยเนี่ยนะโทนี่ โทนี่วิศวกรไฟฟ้าอัจฉริยะจากทีม Electric Shock ในอีเวนต์โรแมนติกวาเลนไทน์นั้นน้องจะเล่น roleplay กับเพื่อนๆ แต่ว่าไงบทที่น้องเลือกนั้นมันเป็นยันเดเรวะ และไอการที่น้องแสดงเข้าถึงบทบาทสุดๆ นี่มันคืออะไร ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วนิสัยเองเป็นอย่างนั้นหรอกใช่ไหมโทนี่
ไอ้ขยะเปียก
ในอีเวนต์ See You Again นั้นแมสกับแองเคอร์ต้องออกไปทำภารกิจเร่งด่วนทำให้แองเคอร์ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย ในขณะที่เยแมสจะหนักจะเต็มสุดๆทำเอาแองเคอร์นอยสุดๆไปเลย จนในอีเวนต์โรแมนติกวาเลนไทน์นั้น พอแมสมาชวนไปเที่ยวน้องก็กระดีกระดาสุดๆ ใส่ชุดว่ายน้ำมาพร้อม แต่ใช่ครับแมสมันชวนมารับ job maid ไม่ได้ชวนไปทะเล สุดท้ายน้องเลยอยู่ในสภาพ maid ในชุดว่ายน้ำนั่นเอง วันหนึ่งน้องโทนี่กับลาปาสได้มาเจอกันที่โรงไฟฟ้าในด่านหน้า หลังจากที่นั่งฝอยกันไปสักพักลาปาสก็ได้รู้ว่าโทนี่นั้นชอบอาร์คเรนเจอร์สุดๆ เธอเลยบอกโทนี่ไปว่า
เธอเองก็เป็นได้นะ ฮีโร่นะ
และสอนเจตจำนงของสุดยอดฮีโร่คือการพุ่งไปเพื่อทำลายสิ่งชั่วร้ายทั้งมวล จากนั้นก็พุ่งกระโดดทะลุหน้าต่างโชว์ทำเอาโทนี่ปลื้มใจสุดๆยายลำปางก็เลยลองให้โทนี่ทำดูและแตกไม่ใช่หน้าต่างนะ หัวนี่แหละ โทนี่เอ้ยลูก เด็กๆนิเกะสาวจากทีมเมติสทีมที่มีธีมเป็นฮีโร่แต่เจ้าตัวดันเบียวอยากเป็นวายร้ายแต่เนื้อในของเธอนั้นก็เป็นนางฟ้าผู้มีจิตใจดีแถมไอสารพัดสิ่งชั่วร้ายที่นางคิดและลงมือทำไปนั้นมาดันส่งผลดีกับคนอื่นสุดท้ายผู้คนก็เลยยิ่งมองเธอเป็นฮีโร่กว่าเดิมอีกเอาเข้าไปเด็กๆสบายเด็กเนิร์ดจากสถาบันเบสิเลสวันหนึ่งเธอนั้นเกิดอยากออกกำลังกายขึ้นมาก็เลยไปที่ยิมแต่ดันไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นเครื่องไหนดีทันใดนั้นเองเซตตี้ก็ปรากฏตัวพร้อมกับแนะนำให้เธอลองออกกำลังกายง่ายๆโดยไม่ใช่เครื่องดูก่อนแล้วก็เริ่มทำท่า plank ให้เธอดูซึ่งมันก็ดูปกติดีจนกระทั่งเซนตี้เริ่มยกขาตัวเองลอยเหนือพื้นเดี๋ยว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 แล้วพอเห็นน้องสวัยทำไม่ได้เซนตี้ก็เลยสอนท่าใหม่ที่ง่ายกว่าเดิมนั่นก็คือ Dragon Flag เฮ้ยมันง่ายบ้านเองดิแล้วยังมีหน้ามาโม้ว่ายายยังทำได้เนี่ยนะเอ็งไปหาคนอื่นมาช่วยดีกว่านะสวายไปหาลูมานิเถอะ อึนฮวานิเกะสาวปากหมาจากทีมแอบสูตตัวเธอนั้นมีปมเรื่องหน้าอกเนื่องจากถูกเวสตี้ล้อไม่หยุดไม่หย่อนและเท่านั้นยังไม่พอยังถูกไอ้ผู้การมาล้อซ้ำอีกด้วยแต่ถึงต่อหน้าคนอื่นเธอจะทำเป็นวางท่าไม่สนใจแต่ในใจกลับเจ็บปวดสุดขีดถึงขนาดพยายามเข้าคอร์สเรียนเพื่อนวดเสริมขนาดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวก่อน body เองมันรุ่นไหนวะไม่ใช่ว่ามันเลิกโตแล้วเหรอ เวสตี้นิเกะสาวจากทีมแอบสูตหลังจากที่เธอนั้นสำเร็จวิชาแกล้งอึนฮวาเรียกได้ว่าอย่าให้มีโอกาสเวสตี้จ้องจะเล่นคนอยู่แต่พอล้อเรื่องนมอึนฮวาบ่อยๆเข้าก็ทำเอาเธอฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า จะว่าไปพอเทียบกับเอมม่าเธอเองก็เล็กนี่หว่าเลยอยากไปขอให้อิงกฤษช่วยเปลี่ยน body ให้เอาแบบใหญ่ๆเบิ่มๆหยุดดินี่เองก็มีอยู่แล้วอย่าไปเทียบกับเอมม่าดิวะเดี๋ยวถ้าได้จริงขึ้นมาอึนฮวามันก็แตกสลายหรอกณหอพักนิเกะในตู้เย็นส่วนกลางนั้นจะมีข่าวลือเล่าขานถึงวิญญาณนิเกะที่ได้จากไปและยังคงเคียดแค้นเหล่านิเกะที่ยังมีชีวิตอยู่ มันจึงได้บรรจุคำสาปแช่งลงไปในอาหารและนำมาไว้ในตู้เย็นเพื่อที่จะหาตัวตายตัวแทนไปอยู่กับมันเฮ้ยสยองจริงๆแต่ตัวจริงของเรื่องราวตำนานในครั้งนี้ก็คือ เอมม่าที่หวังดีทำอาหารมาแบ่งให้ทุกคนกินนั่นเอง สยองกว่าตำนานอีก ทรีน่านักพฤกษศาสตร์สาวจากทีมโบทนิกการ์เด้นเห็นน้องแต่งตัวชุดลายๆคล้ายๆวัวแบบนี้แต่จริงๆแล้วชุดของน้องนั้นไม่ใช่วัวแต่เป็นต้นเบิร์ชซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งในเขตหนาวเหมือนกับตัวน้องที่ใส่เสื้อถักไหมพรมกันหนาวที่ไม่น่าจะช่วยให้หายหนาวเลยสักติดและไอ้ไม้ตระกูลนี้นั้นก็มีความสามารถในการผลัดเปลือกสอดคล้องกับนิสัยของน้องทรีน่าที่ชอบแก้ผ้านั่นเอง ณสวนพฤกษศาสตร์ในตอนกลางดึกนั้นจะมีข่าวลือการพบเห็นวิญญาณของหญิงสาวที่ยังวนเวียนอยู่ในสวนแห่งนี้ ซึ่งมันนั้นจะปรากฏตัวพร้อมกับฮัมเพลงชวนสยองขวัญ และเผยร่างสีขาวยืนแก้ผ้าอยู่กลางดงต้นไม้ และนั่นไม่ใช่ผีตานีแต่เป็นทรีน่าที่เดินแก้ผ้ารดน้ำต้นไม้อยู่นั่นเองโอ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า อาเรียนักร้องโอเปร่าสาวจากทีมพรีมาดอนน่าระหว่างที่เธอนั้นทำหน้าที่เป็นแมวมองออกตามหาผู้มีพรสวรรค์มาเป็นนักร้องอยู่นั่นเอง เธอก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเสียงโหยหวนบริเวณสถานีกลางดึก และไอ้ผู้การที่รู้อยู่แล้วว่านั่นเป็นเสียงของน้องดีเซล มันก็ดันบอกอาเรียไปว่า นั่นเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังคงมีห่วงอยู่ นี่มึงบูลลี่น้องดีเซลเหรอไอ้เวรแล้วพอยายอาเรียได้ยินมันก็ดันเชื่อนั่งกรวดน้ำให้น้องไปที่ชอบที่ชอบซะงั้นเอ้ยอย่าแกล้งน้อง ในแต่ละอีเวนต์ของนิเกะนั้นมักจะมีการแอบซ่อนนัยยะต่างๆเอาไว้มากมายและในชื่ออีเวนต์ Forest นั่นเองก็จะเป็นการเล่นคำจาก Forest ผืนป่าที่เป็นอีเวนต์เปิดตัวของน้องทรีน่าที่มีธีมเกี่ยวกับป่าไม้นั่นเอง และ Forest ที่หมายถึงการพักผ่อนสื่อถึงตัวลิตเตอร์ที่จะได้หยุดพักสักทีหลังจากที่เธอหมกมุ่นกับงานของตัวเองมาทั้งชีวิต รวมถึงตัวผู้เล่นเราที่ได้พักตับด้วย และอีกหนึ่งความหมาย Forest แด่ผู้ที่ยังเหลืออยู่ ที่สะท้อนถึงเหล่าคนสำคัญที่ได้จากไปแล้วของทรีน่ากับลิตเตอร์ และได้หลงเหลือบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ที่ผลักดันให้ทั้งคู่ก้าวต่อไปนั่นเอง ฮารานแม่มดสาวทรงเสน่ห์แห่งพื้นผิว วันหนึ่งเธอนั้นได้ลองถามผู้การไปว่า ผู้การเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีไอ้ผู้การมันก็เลยตบมุกนางไปว่าสโนไวท์ ทำเอาฮารานถึงกับเหวอกันเลยทีเดียวไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะแพ้ให้กับคนที่พร้อมจะกินทุกอย่างบนพื้นผิวแบบนั้นนางก็เลยชวนผู้การมาทำแอปเปิลอาบยาพิษด้วยกันซะเลยหยุดนะเว้ยเดี๋ยวน้องสโนมันก็เอาไปกินจริงๆหรอกถึงเธอไม่น่าจะเป็นอะไรอยู่ดีก็เถอะนะ ยามเมื่อแรปเจอร์ศัตรูของมวลมนุษยชาติได้ปกครองพื้นผิว มวลมนุษย์ตกอยู่ในความสิ้นหวังในตอนนั้นเองที่เหล่านิเกะได้ร่วมมือกันเพื่อต่อต้านพวกมันนำแสดงโดยโดโรธี สโนไวท์ สกาเลต และกันแทงหมายถึงชิฟตี้ในนิเกะ Final Battle การันตีรางวัลดอสการ์อวอร์ดพร้อมสุ่มผู้ชมบางที่นั่งไปต่างโลกหนึ่งเมษาทุกโรงภาพยนตร์ ถึงเป็นหนังไม่ใช่ สาม ดี แต่ใส่แว่น สาม ดี ได้เพราะความเท่ <laughs> โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยแถมมีให้จองตั๋วกันแล้วด้วยใดๆก็ไหนๆไปจองกัน แม่ดู Roblox ในอีเวนต์ Fool Birthday นั้นจะมีการล้ออนิเมะและหนังดังต่างๆมากมาย และชื่อของแต่ละตอนในอีเวนต์นั้น แปลงร่างเมกาชิฟตี้ที่ล้อสารพัดอนิเมะและหนังแปลงร่าง เราทุกคนเพื่อนกันใช่เลย อันนี้ได้จาก Super Robot Wars ขอจับกุมแล้วนะจาก You Under Arrest สูตรลับตำรับหุ่นยนต์จากสูตรลับตำรับ dungeon ผิดแน่ๆถ้าใจอยากจะพบรักในโรงแรมจากผิดไหมถ้าใจจะพบรักใน dungeon ดอกไม้ที่เราเห็นวันนั้นชื่ออะไรวะจากอนุฮานะไปขึ้น เอ แซด เอ็กซ์ กันจากกันดั้ม X มั้งโชว์ฝีมือหน่อยชิฟตี้ไม่เมกาชิฟตี้เดอะร็อกจากโบจิเดอะร็อกหุ่นของรัฐบาลกลางมันเป็นสัตว์ประหลาดหรือไง นั่นสิ Girl Robot Cry จาก Girl Band Cry วันสุดท้ายใน arc ของเมกาชิฟตี้ลาก่อนคำอธิษฐานของเมกาชิฟตี้ในวันที่จากลาจากฟรีเรนเจ้าเก่าวันที่ราวกับเรื่องโกหกจากชิกสึคิมิโนะอุโซและอีกสารพัดเต็มไปหมดเลย เมกาชิฟตี้หุ่นกระป๋องจ้องจะเล่นคน ดีไซน์ของนางนั้นมาจากกันแทงและบอสจูปิเตอร์จากเมทัลสลักซึ่งธีมเพลงในด่าน Tower Defense ของนางเองก็ reference มาจากเมทัลสลักเหมือนกัน โดยร่างกายของไอหุ่นบ้านี่มันทำมาจากโลหะอลลอยแซดใช่โลหะพิเศษแซดจากมาชินกานั่นแหละส่วนปืนลำแสงทำลายดวงดาวที่ติดตั้งมานั้นก็มาจากลำแสงของเดสตา และไอ้ท่าไม้ตายจงกลายเป็นแสงสว่างก็มาจากท่าไม้ตายของกาโอไกกานั่นเอง แถม cutscene burst skill ของนางก็มาจากฉากรวมร่างของเกเตอร์โรโบอีกด้วย ยังยังไม่หมดหากดูที่คำอธิบาย skill ต่างๆของนางนั้นมันจะเป็นตัวเลขแปลกๆ โดย skill ที่หนึ่งนั้นเป็นรหัส ASCII แปลได้ว่า
นั่งแปลสนุกไหม
skill ที่สองรหัสยูนิโคดแปลได้ว่า
เอฟ บี ไอ จ้องจะเล่นมึง
และใน burst skill รหัสมอสแปลได้ว่า
ไม่บอกหรอกไอ้โง่
ไอตัวนี้นี่มันกวนตีนจนถึงที่สุดเลยจริงๆในวันที่หนึ่งเมษายนนั้นอิตาคุณคิมประธานชิปอัพผู้ให้กำเนิดเกมนิเกะนั้นก็ได้ออกมาเฉลิมฉลองที่ช่อง Official นั้นได้มีผู้ติดตามครบหนึ่งล้านคนแล้วพร้อมทั้งอวดโลยูทูบอย่างภาคภูมิใจแต่เอ๊ะไหนล้านคนเองวะมันสามพันไม่ใช่เหรอ และช่องนี้มันเพิ่งจะสร้างขึ้นมาเพื่อ April Fool โดยเฉพาะเลยนี่หว่าให้เกมนี้นี่มันจะปั่นยัน ซี อี โอ เลยหรือไง รู้ทำไม
รู้ทำไม
นิเกะ ในช่วงอีเวนต์ April Fool นั้นนอกจากตัวด่านจะเป็นตัวละครจิบิแล้วด่านบอสก็ยังกลายเป็นเกมม็อกและที่ด่านหน้านั้นก็มีเมกาชิปตี้มาบินเพ่นพ่านอีกด้วยและในตอนเข้าด่านทั่วไปนั้นก็มีดีเซลตัวน้อยมาเกาะขอบอยู่ด้วยและถ้าหากเราปล่อยนางไว้นานๆเข้ามันก็จะมีเสียง
Countdown. Five, four, three, two, one, zero. Ignition.
บินไปแล้วบินไปไหนวะเนี่ย ว่าแต่ทำไมเพิ่งมาทำ April Fool วะเนี่ยอ๋อ ลืม